Hello everyone, welcome to English class by Teacher Nest นะคะ Today we learn about occupations นะคะ occupations แปลว่าอาชีพต่างๆ นั่นเองอ่ะมาดูอาชีพแรกกันเลยค่ะเด็กๆ Teacher Teacher แปลว่าอะไรเอ่ย คุณครู ถูกต้องค่ะ Next slide. Student Student. What does it mean, student? แปลว่าอะไรคะเด็กๆ นักเรียน ถูกต้องค่ะ Very good. Next, doctor Doctor หมอ Nurse Nurse พยาบาล Police ตำรวจ Police ตำรวจ Postman บุรุษไปรษณีย์ Postman บุรุษไปรษณีย์ Librarian บรรณารักษ์ Librarian บรรณารักษ์นะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะ Office worker พนักงานสำนักงาน Office worker พนักงานสำนักงาน Ticket seller คนขายตั๋ว Ticket seller คนขายตั๋ว Monk พระ Monk พระ And the last one อันสุดท้ายแล้วค่ะเด็กๆ Firefighter นักดับเพลิง Firefighter นักดับเพลิง โอเค ต่อไปเรามาทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ One, two, three. Firefighter นักดับเพลิง Monk พระ Ticket seller คนขายตั๋ว Office worker พนักงานสำนักงาน Librarian บรรณารักษ์ Postman บุรุษไปรษณีย์ Police ตำรวจ Nurse พยาบาล Doctor หมอ Student นักเรียน และอันสุดท้ายนะคะเด็กๆ อะไรเอ่ย Can you guess? Teacher นะคะ แปลว่าคุณครู เป็นไงกันบ้างคะ วันนี้เราได้เรียนกับคำศัพท์เกี่ยวกับอาชีพต่างๆ occupations คุณครูหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับนักเรียน และนักเรียนควรเป็นการบ้านนะคะ วันนี้คุณครูต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ